ช่วงนี้ไปที่เพลงคนบนฟ้าครับสะเก็ดขาวแล้วก็คุณ PARADOX กันต่อครับ ฟอร์ด
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมาย มันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ โอ
สุภาษิตวันนี้ถ้าทางมิตตานิ
้ ในมือของฉันนั้นมีความฝัน แต่ฉันจะฝันไปเพื่ออะไร ฝันก็ฝันไม่มีความหมาย มันไม่มีใครยังคงเหงา โอ้
ชมเส้นทางบันเทิงและ
บทเพลงรัก
ละครเรื่องทางเสือผ่าต่อนะคะ
ยังคงรำร้องจากคนเหงาคนที่ยังหม่นหมอง คนที่ยังตามหาใครจะมาจับจองให้ฉันได้มีความสุขกับวันที่สวยงาม วันที่ฟ้าเปลี่ยนเป็นสดใส วันที่รักฉันนั้นมีความหมาย วันที่เคยเงียบเหงาจะเป็นวันสุดท้าย หากฉันได้มีเธออยู่และเดินไปด้วยกันก็ขอให้มีจริง ในมือของฉันนั้นมีความรัก และฉันก็หวังว่าคงสักวัน นับถอยหลังเธอรอวันนั้น วันที่มีเธออยู่ตรงนี้ ข้างกัน คนที่ฟ้าส่งมาให้ฉัน คนคนนั้นจะเป็นคนแบบไหน คนที่เดินตากฝนกันจนวันสุดท้ายร้องไห้มีความสุขใต้เงาพระจันทร์ คนน่ารัก คนที่อ่อนไหว คอยบอกรักจุบจุบก่อนนอน คนที่คอยดึงหูตอนที่เราแอบมอง ให้งอชอบงอนตุงป่อง จะเป็นเช่นไรหากคนคนนั้นนั้นมีจริง โอ้โอ้ เฝ้ารอ โอ้โอ้ เฝ้าคอย นับวันว่าคนบนฟ้าที่มาจากฝัน จะมีจริงไหม โอ้ โอ้ เฝ้ารอ โอ้ ว่าคนที่อยู่บนฟ้า นับวันเฝ้า คอยคนจากฟ้าจะหล่นมาตอนไหน อ้าว
สุพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ มัตตัญญุตาสทาสาธุ ความรู้จักประมาณทำประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ
ทุกเป็นพยานรวมของโลกครับ
และปิดท้ายวันนี้นะคะ เราไปชมภาพบรรยากาศเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ
น้องปีใหม่ใหญ่วันพ่อในการ
ที่เกาะคริสต์มาสคิริบาตีเป็นจุดแรกของโลกที่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ปฏิ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนที่นครโอ๊กแลนด์ของนิวซีแลนด์ค่ะ มีการจุดพลุและจัดแสดงไฟบริเวณอาคารสกายทาวเวอร์ และที่นครซิดนีย์ของออสเตรเลียนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็แสดงพลุบริเวณซิดนีย์ฮาร์เบอร์ก่อนถึงเวลาเที่ยงคืนด้วย และช่วงนี้เราสองคนต้องถือโอกาสสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
สามัคคีคือการเห็นแก่บ้านเมืองและช่วยกันทุกวิถีทาง เพื่อที่จะสร้างบ้านเมืองให้เข้มแข็ง ด้วยการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างตรงไปตรงมา นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมนั้น คือความมั่นคงของบ้านเมือง พระราชดำรัส
พระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของ